คุณจอมพลรุ่งเรืองชูเลิศโพสต์คนศรีสะเกษขึ้นป้ายต่อต้านทักษิณนโยบายบ่อนการพนันพาชาติวิบัติเมื่อไหร่จะกลับไปเลี้ยงหลานเมื่อไหร่จะคืนที่ดินอ่าวพายที่ธรณีสงฆ์ตั้งข้อสังเกตทำไมลูกชายเสนาะเทียนทองถึงได้เป็นเลขาธิการพรรคเพื่อไทยผลประโยชน์ตอบแทนหรือต่างกลุ่มความลับกันไว้หรือไม่ก็ที่ดินเอาพายสลับซับซ้อน พรรคประชาชนถือแต่ธรรมระวังจะสูญพันธุ์ก็เป็นไปได้อย่าลืมว่าเรากำลังสู้กับพรรคการเมืองโจรข้าราชการโจร
พี่น้องประชาชนผู้รักความเป็นธรรมที่เคารพรักยิ่งทุกท่านครับ ขอโทษด้วย บางทีผมก็นึกคลึ้มๆผมก็ด่าไปหลายคนเหมือนกัน ไม่ใช่อาฆาตมาร้ายอะไรเราบางทีผมก็คันปาก ผมมาปกป้องประเทศชาติ พอผมด่าทักษิณ ก็กลับมาด่าผมผมก็ไม่ว่าหรอก นะครับแต่ขอโทษด้วยบางทีด่าไปบ้าง พวก ที่ไม่มีปัญญา เป็นบัวใต้ตม วันนี้นะครับ สงครามยังไม่จบก็ยังไม่นับศพทหาร เขาบอกว่าบ้านใหญ่กินรวบอบจ.หนนี้ ถ้าปล่อยให้มันกินรวบอบจ.ก็หมายความว่ามันจะกินรวบประเทศไทยด้วย การเมืองบรรลัยการเมืองนรกการเมืองสกปรกเนี่ย มันส่งผลต่อชีวิตพี่น้องประชาชนเป็นอย่างยิ่ง ผมเองไม่รู้จะโกรธเคืองทักษิณเรื่องอะไรผมไม่เคยเห็นตัวมันด้วยซ้ำเขาก็ไม่เคยทำอะไรให้ผมเดือดร้อนแม้แต่น้อย แต่ มันสร้างความเดือดร้อนสร้างความมาเพศกับประชาชน กับเพื่อนร่วมชาติอย่างมากมาย หลายคณะนับ ที่ได้มาต่อต้านเนี่ย ก็เลยไม่อยากให้คนเช่นนี้ มันเข้ามาเพ่นพ่าน เข้ามาเหมือนจะมีอำนาจ ชี้นำเหนือรัฐบาลไปด้วยซ้ำ และก็รัฐบาลนี้ถ้าจะพูดแล้วก็น่าจะ ทักษิณมีส่วนเนรมิต เกิดขึ้น เขาก็เลยย่ามใจ เขาไปอยู่ต่างประเทศ10 กว่าปี17 ปีแทนจากทบทวนหวนคิดว่ากูมีความผิดอะไร คนจึงมาขับไล่กูมีความผิดอะไรน้องสาวกูก็ถูกขับไล่ ชีวิตกูก็เหลือไม่กี่ลมหายใจ กูจะทบทวนหวนคิดลบล้างความผิดทำความดีให้สุดชีวิต เพราะธุรกิจกูก็มั่งคั่ง รวยนับหลายหมื่นล้าน แจกลูกแจกหลานกินไปร้อยชาติก็ไม่หมด กูจะเลิกเป็นคนหน้าซื่อใจคดตั้งแต่บัดนี้ อ้อถ้าทักษิณมันพูดอย่างนี้ ผมยินดีที่ไปกราบเท้าเอาน้ำล้างเท้าทักษิณมากินมารดหัวด้วย ถือว่าองคุลิมานกลับใจมันเป็นมงคลแก่ชีวิต แต่นี่มันไม่สำนึกเลยวะ โยนความผิดไปให้คนอื่นทั้งนั้น อย่างที่ผมเรียนให้ทราบทักษิณพูดบนเวทีหาเสียงอบจ.ว่า โดนกลั่นแกล้งถูกปฏิวัติ และจัดตั้งพวกเฮงซวยขึ้นมายึดทรัพย์เขา จัดตั้งพวกเฮงซวยมายึดทรัพย์ 46,000 ล้านมายัดคดีต่างๆนานา ถ้าคนระดับทักษิณมีความรวยมีความยิ่งใหญ่ขนาดนั้น ยังถูกแกล้งกลั่นแกล้งขนาดนี้ คนรากหญ้าอย่างพี่น้องประชาชนธรรมดามันจะเหลือหารากอะไรวะ ถ้าคนระดับนั้นถูกกลั่นแกล้งถึงขนาดนั้น คนธรรมดามันจะอยู่ได้ไหมประเทศนี้ ส่วนที่เขากล่าวหายึดทรัพย์ก็ดีแจ้งข้อหาก็ดีนะ มันมีมูลทั้งสิ้น ถ้าสมมุติว่าไม่มีมูลไม่มีมลทิน ในฐานะลูกสาวตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย แทบจะทุกองคาพยพ ทักษิณควบคุมไว้ทั้งนั้น จัดการรื้อมันขึ้นมาหน่อยได้ไหม ไอ้ขยะใต้พรมทั้งหลาย คนที่กลั่นแกล้งเนี่ย เอามาดำเนินคดีได้ไหม เพราะถ้ามันกลั่นแกล้งยัดเยียดกันเช่นนั้นมันไม่ใช่ทำแต่เฉพาะตระกูลชินวัตร มันสร้างความวิบัติให้กับประชาชนทั้งประเทศด้วยไอ้พวกนี้ต้องจับมาถึงสัปดาห์สมัยก่อนทำอย่างเนี้ย ถ้าสมัยก่อนนะเจ็ดชั่วโคตร ดังนั้นอย่าได้เที่ยวปากดีด่าทหารว่ายึดอำนาจทำไมวะ มองความผิดที่ตัวเองด้วย จัดการให้หมดที่ทหารที่ถ้ามีความผิดอย่างนั้นเนี่ย ผมชิงชังอยู่คนหนึ่ง ชิงชังคำพูด นางอะไรนะ จิราพรสินธุไพร ผมชื่นชมเป็นอย่างยิ่งเลยเขาเป็นดาวสภาด้วย ชื่นชมผมไปพรรคเพื่อไทยวันนั้นนะผมก็เทหัวใจให้พรรคเพื่อไทย จิราพรบอกว่าตอนนี้เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายก ได้เป็นรัฐบาลวันไหน จะจัดการรื้อทุกองคาพยพของประยุทธ์จันทร์โอชาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเหมืองทองอัครา ที่มันสลับซับซ้อน ไปฟ้องอาญา ศาลอนุญาโตตุลาการ ยาวยืดจะสรุปไม่ได้ เพราะมีการไกล่เกลี่ยผลประโยชน์มีการยกที่ให้ กับกลุ่มทุนอย่างมากมายหลายแสนไร่ จิราพรบอกว่าข้าเป็นรัฐบาลเมื่อไหนจะจัดการทันที เงียบฉี่ไปฉี่รถสภาเปล่าๆไม่ได้เรื่องหรอกไปฉี่รถทำเนียบ ไม่น่าภาคภูมิใจมันมีแต่คนไม่จริง มีแต่ผมนี่ละ พอจริงอยู่บ้าง เพราะไม่ขายตัวให้คนชั่ว มึงจะมีเงินทองมากมายขนาดไหนกูไม่ยอมสยบ เอาความจริงเป็นตัวตั้งเพราะสตังค์มากมายพาไปเมืองผีไม่ได้หรอก ผมก็ไม่ได้ดีทุกสิ่งหลายคนมาถามผมมึงดีอะไรกูไม่ดีหรอก แต่กูไม่เคยโกงชาติจนสร้างความพินาศอย่างมากมายเหมือนกับพวกมึงบางตัวลูกพี่มึงอะ สวนมาก็สวนไป เพราะการที่ผมมาเดินถนนสายนี้ผมพร้อมพลีชีพพร้อมหัวขาดเพื่อปกป้องความเป็นธรรม เพราะฉะนั้นใครที่มากล่าวหาผมเอาชัดๆมีพวกกวนตีนกวนเท้า จ่ายค่ารถเขาเลยยังค่ารถพ่อมึงหรือ ขอโทษพูดอย่างเนี้ย คือผมเป็นคนเลือดร้อนจริงๆอ่ะเปรี้ยงมาก็เปรี้ยงไปอ่ะ มันไม่ใช่นิสัยของผู้นำที่ดี เยาวชนไม่ต้องเอาตัวอย่างผมหรอก แต่คนเลวที่มันบัดซบ จนแยกชั่วแยกดีไม่ได้เนี่ย พวกนี้อย่าให้เป็นขยะแผ่นดินเลย ออกไปนอกเรื่อง วันนี้นะครับหลายสำนัก บอกว่าพรรคประชาชนแพ้เรียบ ถ้าพรรคประชาชนแพ้มันไม่ใช่แพ้แต่พรรคพลังประชาชน ทั่ว ดังนั้นพรรคประชาชนนี่ถือแต่วิชาธรรมะ หารู้ไหมว่าเรากำลังมาต่อสู้กับโจรปล้นชาติซึ่งมีทั้งอำนาจรัฐมีทั้งทุน ดังนั้นเนี่ยโค้งสุดท้าย ขอให้ต่อสู้ให้เต็มกำลัง นะครับเป็นยังไงเป็นไง มาเป็นไง ตอนนี้กล้องกัดข้องหน่อยนะกล้องกัดข้องหน่อยหนึ่ง ขอโทษด้วย ที่ไม่ปฏิติประต่อ เอาไม่เป็นไรนะครับโยมพี่น้องโยงเอาเองก็แล้วกัน คนนิสัยมันอย่างนี้ทำไมได้ตรงไปตรงมา ทักษิณไปที่ศรีสะเกษบ้านพ่อผม บ้านเกิดคุณพ่อ ผมเสียดายที่ไม่ได้ไป ยานพาหนะไม่ดี วิ่งใช้ความเร็วไม่ได้ ปลอดภัยไม่เพียงพอ ตามที่จริงแล้วผมจะไปทุกจังหวัดเลย ไอ้รถที่สมบูรณ์แบบก็ไม่ได้พามานะครับ พี่น้องชาวศรีสะเกษขึ้นป้ายต่อต้านทักษิณเชียร์ก็มี แต่เชียร์ผมมั่นใจว่าเขาไม่ได้เชียร์ด้วยใจหรอก หลายคนก็มาด้วยใจหลายคนก็จ้างมาเชียร์ มันจ้างกันมาทั้งนั้นแหละครับไม่มีใครศรัทธาเคารพรักขนาดนั้นเหมารถมาเองยอมอดยอมขาดงานไม่มี จ้างมาทั้งนั้นแหละกกต.ไม่ได้ทำหน้าที่หารากอะไรหรอก แค่หัวหลักหัวตอแค่นั้นเอง ไอ้ที่มาก็เป็นหมื่นๆมาไม่มีใครบ้าบอคอแตกมากันอย่างนั้นดอก ถ้าสมัยก่อนอาจจะใช่ เพราะเขาเห็นว่าทักษิณถูกรังแก แต่ตอนนี้คงไม่ใช่ เกณฑ์กันมา มีคนไปขึ้นป้ายต่อต้านมาเมื่อไรมึงจะเลี้ยงหลานวะ ก่อนมาจากต่างประเทศบอกว่าจะมาเลี้ยงหลาน คือไอ้ตระกูลระยำเนี่ย ไม่ตรงปกทางนั้น รวมทั้งพรรคการเมืองเพื่อไทยไม่ตรงปกทางนั้น ศักดิ์ศรีเป็นพรรคใหญ่แต่ไม่รักศักดิ์ศรี หาเสียงอย่างไปทำอย่าง เขามาขึ้นป้ายต่อต้านบ่อนการพนันด้วย จะเปิด entertainment ใหญ่โตหลายหมื่นล้าน หลายแสนล้านมึงไปฟังจตุพรพูดเถอะครับ ถ้านโยบายนี้ มันเป็นนโยบายหลักหาเสียงของพรรคเพื่อไทยไม่ว่านะ หาเสียงปี66 65เนี่ย ว่าเอาเพื่อไทยจะไปเป็นรัฐบาลจะจัดการเปิดบ่อนการพนันสร้างความมั่งคั่งให้กับพี่น้องประชาชนเลือกกันไป ไม่ว่า แต่อยู่ๆไม่รู้มันขุดมาจากไหนอ่ะ จะสร้างบ่อนการพนันแก้จน ให้กับพี่น้องประชาชน แก้จนพวกมึงมากกว่ามึงใครจะมั่งคั่ง ทุกวันนี้อย่าว่าแต่บ่อนการพนันเลย ไอ้หวยรัฐเนี่ย ไปดูเถิด4 ใบ 500 4 ใบ 600 5 ใบ 700ไปดูเถิด มึงขายฝันให้กับประชาชนซื้อแล้วรวย แต่ก่อนจะรวยซวยแล้ว ราคาขาย80 บาทคู่ละ80มันมีสักกี่แห่งที่80เนี่ย100 กว่าทั้งนั้น สินค้ารัฐบาลควบคุมโดยกระทรวงการคลัง ขาย ให้ตรงราคาไม่ได้ วันก่อนมีผู้โชคร้ายไปขายที่ศาลากลาง ผู้ว่าเจ้าหน้าหรือยังไงไม่ทราบ โดนจับ จังหวัดทางภาคอีสานขายเกินราคา เป็นข่าวก็ดังมาทีแล้วก็เงียบมาทีหนึ่ง ผมไม่โทษคนขายแล้วครับเขาทำมาหากินสุจริตชน แต่โทษนักการเมืองนรกข้าราชการนรกรัฐบาลนรกเนี่ย แก้ไขปัญหาไม่ได้เลย กองสลากกินแบ่ง มันมีคำขวัญว่าเสริมราช ช่วยราชเสริมราชอะไรนั้น ช่วยรัฐเสริม จำไม่ค่อยได้แล้ว ช่วยราชเสริมรัฐ ยืนหยัดยุติธรรมมันว่าอย่างนั้นช่วยราชเสริมรัฐยืนหยัดยุติธรรมหรือเปล่า เป็นจริงอย่างที่ว่าไหม มีคสช.เนี่ย มาทำอยู่พักหนึ่งทำท่าดีอยู่หน่อยหนึ่ง แล้วก็เงียบ อันนี้มาจาก การเลือกตั้งของประชาชนแท้ๆยังให้พี่น้องประชาชนถูกปล้นกับการซื้อลอตเตอรี่เนี่ย และจะเปิดบ่อนกับพนันขึ้นมาอีก ผมก็ไม่ได้จะชื่นชมยินดีปรีดากับรัฐบาลหารากอย่างนี้ได้อย่างไรวะ โอ้ย ผมไม่สุภาพจริงๆมันเจ็บแค้นนะครับ เศรษฐกิจไม่ดี ประชาชนก็หวังเป็นเศรษฐีทางรัฐ ก็ไปซื้อหวยรัฐหวยเถื่อนกันเกลื่อนเมือง หวังจะได้เป็นเศรษฐี แต่ถูกสูบเลือด แทบจะสูบเลือดไปฟรีๆบางคนซื้อจนตายก็ไม่ถูกรางวัล แต่ก็ยังมีความฝัน เรื่องเหล่านี้ให้ความเป็นธรรมกับประชาชนไม่ได้มันล้มละลายตั้งแต่จัดตั้งรัฐบาลโน้น ทำไมใครไม่กล้าแก้ไขลอตเตอรี่ล่ะ ก็มันเป็นถุงเงินน่ะ ถุงเงินให้กับรัฐบาลถุงเงินให้กับ พรรคการเมืองต่างๆไอ้เหลือบไรลิ้นเจ้าพ่อเจ้าแม่ยี่ปัวเนี่ย เพียงแต่จัด ล็อกโควต้ามาจาก กองสลากเนี่ย ก็นำมาขาย เขาประมาณการไว้ว่าถ้าพวกนี้มันกินราคาแค่1 บาทพอต่อฉบับเนี่ย งวดหนึ่งมันได้ประมาณ 300-400 ล้าน อยู่เฉยๆ ไอ้คนมาขายเดินขายจักรปั่นจักรยานขายขี่มอเตอร์ไซค์ขาย ลำบากแทบตายได้นิดเดียวและถูกด่าด้วยทำไมขายแพง เมื่อสิ่งพื้นฐานเช่นนี้เนี่ย มันไม่สามารถจะให้ความเป็นธรรมกับประชาชนได้เนี่ย รัฐบาลเฮงซวยแบบนี้เราจะให้การยอมรับนับถือมันอย่างนั้นหรือ ผมไม่เคยด่าคนดี ถูกต้องหาคนดีที่สุดไม่ได้หรอก แต่เมื่อเข้ามาเป็นรัฐบาลอาสาเข้ามา แต่ไม่ได้ทำความดีมีบรรทัดฐานกว่ารัฐบาลชุดที่แล้วเนี่ย ก็แค่นั้นแหละเหมือนจิราพรพูดนะ จิราพรพูดใส่พลเอกประยุทธ์ ท่านแพ้เลือกตั้ง แต่ท่านชนะกติกา กติกูกติโกงไม่รู้ มาเป็นรัฐบาลได้ แล้วเป็นไง ไอ้พรรคเพื่อไทยเสงเคงมึงก็แพ้เลือกตั้งใช่ไหม แต่มึงชนะด้วยกติกาที่พวกนั้นวางไว้พวกของมึง ผมรับไม่ได้นะครับผมติดตามคำพูดของนักการเมืองผมจดจำมากเลย ผมโกหกปลิ้นปล้อน คนพอรับได้นะ แต่ถ้าผู้มีตำแหน่งอำนาจหน้าที่กินภาษีประชาชนเนี่ย มีแต่ประชาชนควายเท่านั้นแหละ ที่ยังพอรับได้ ไทยกรพูดเสมอว่าพี่เจ้าพลอย่าด่าประชาชนนะ ประชาชนบางคนก็ควายเกินไปเหมือนกันนะ ไม่รู้กูทำมาหาแดกอย่างเดียวไม่สนใจใครเป็นยังไงกูเชียร์อย่างเดียว ประเทศจะชิบหายเพราะคนประเภทนี้นะ ที่ผมกล้าพูดอย่างนี้ผมไม่ต้องการอะไรจากประชาชน แต่ต้องการให้ความจริงมันปรากฏเนี่ยเราอย่ามาทรยศชาติต่อตัวเองเนี่ยอย่ามาทรยศชาติของตัวเองโดยไปเชียร์คนชั่วเนี่ย วันนี้ทักษิณจะเป็นอย่างไรก็ตามแต่แต่ผมขอขอบคุณทักษิณที่เปิดตัวตนที่แท้จริง ไม่อำพราง มันหายไพ่มาหมดเลย จนคนเห็นความชั่วความดีหมดสิ้น แต่ถ้าทักษิณไปแอบอยู่ข้างหลัง อันตราย ไอ้นี่มันเห็นท่าแท้หมดเลยอ้าวไอ้เหี้ย แทนที่มึงจะทำดีกลับไปอยู่ต่างประเทศหลายปีมึงก็เหมือนเดิมชั่วกว่าเดิมอีก จะทำให้ประชาชนตาสว่าง แจ่มแจ้งยิ่งขึ้น การที่ผมพูดแล้วก็ไม่เห็นเนี่ยบางทีหาว่าจอมพลมึงใส่ร้าย ดังนั้นการที่มันเผยท่าแท้เผยตัวตนที่แท้จริงไอ้สมุนทั้งหลายที่เดินหลายเวที ผมยังมันไส้ณัฐวุฒิไม่หาย โอ้ยวันนี้ผมหาเสียงทั้งวันไป3 เวที ค่าตัวเวทีละ100พูดให้คนหูหนวก ฟังได้เขาเชื่อได้ ไอ้พวกนี้สู้แล้วรวย ดังนั้นพวกตลบตะแลงลิ้นเล่น ลิ้นแบบนี้ มันไม่ชอบผมหรอก บรรยายไม่ถูกทีเดียวขอบคุณที่ทักษิณเผยตัวตนที่ธาตุแท้ เผยธาตุแท้ ก็ครั้งที่แล้วไง ขอบคุณด้วยบรรดาแกนนำกปปส.ทั้งหลายอะไรล่ะ บอกว่าที่วางมือแล้ว อยู่ๆมันก็มาตั้งพรรคการเมือง มันก็เผยตัวตนที่ธาตุแท้ ก็ดีที่มันมาต่อสู้ตามระบบ มาตั้งพรรคการเมืองอะไรมากมาย และเมื่อประชาชนไม่ต้องการแล้วเนี่ย เขาก็เลือกมานิดหน่อยพรรคที่ตั้งอ่ะ อย่าพูดถึงมันเลยชื่อพรรคอะไร เขาก็เลือกมานิดๆหน่อยๆแม้กระทั่งเทพเทือก มาตั้งพรรคคนยอมรับไหม ทุกคนเผยตัวตนออกมาอย่างโจ่งแจ้ง แม้กระทั่งประยุทธ์ แม้ไม่ตั้งเอง แต่ก็มีคนตั้งให้ แต่คนไม่เลือกอ่ะ เพราะมันเผยตัวตนมาหมดแล้วเท็จจริงอย่างไร มันก็ย่อมสิ้นสลายไปตามกาลเวลาเห็นไหมประยุทธ์บอก ทำแล้ว ทำอยู่ทำต่อ ช่วงนั้นผมต่อท้ายไปว่าถ้าให้มันทำต่อก็ชิบหายนะสิเว้ย ผมต่อท้ายไปอย่างนั้น ประชาชนเอาไหม แม้กระทั่งแจกบัตรประชารัฐเนี่ย หลายสิบล้านใบ20 กว่าล้านมาเท่าไหร่ เขาหวังว่าบัตรประชารัฐนั่นละ1 คะแนนอย่างน้อย1 บัตร1 คะแนน แต่ได้ไหม เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยประชาชนก็เข้าใจ วันนี้ผมมั่นใจว่าประชาชนจะเข้าใจหลังจากนี้ แม้ว่าทักษิณจะชนะ เครือข่ายมันเครือข่ายทักษิณจะชนะการเลือกตั้งนายกอบจ.แต่ผมมั่นใจว่าการเลือกตั้งครั้งหน้า ไม่หมู ประชาชนเรียนรู้ทุกวัน และที่สำคัญ ขอให้ผมมีชีวิตอยู่ถึงครั้งหน้าเถอะครับ70ขอถ้าจะตายก็ขอให้ตาย เลือกตั้งครั้งหน้าเสียก่อน คิดว่าผมได้เตรียมพร้อม สกัดกัดกั้นควาดควันดีกว่านี้อย่างแน่นอน ไม่ได้รังเกียจฉันหรอกแต่ไม่อยากจะประเทศไทยเนี่ยมันพังพินาศไปกับตระกูลชั่วนี้ สนามกอล์ฟอันพาย ยังไงก็ไม่พ้น ท่านตั้งข้อสังเกตไหม ว่าทำไมลูกสนอเทียนทอง ได้เป็นเลขาธิการพรรคเพื่อไทยในขณะนี้ ไม่มีชื่อเสียงเลยไอเนี่ย ผมจำไม่ได้เลยเลขาพรรคมันชื่ออะไรเนี่ยแต่นามคุณเทียนทองเป็นลูกของสนอเทียนทองทำไมถึงได้เป็น คนดังในพรรคเพื่อไทยมีมากมายทำไมไม่ได้เป็น ผมคิดว่ามันน่าสนอเทียนทองน่าจะมีวาระซ่อนเร้น อยู่ในทางการเมืองพรรคเพื่อไทยด้วยซ่อนเร้นยังไง สนามก็บรรพายมาจากสนอเทียนทองตอนสมัยเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยรักษาราชการแทนรัฐมนตรีมั้ง ที่ดินเนี่ย ธรณีสงฆ์เนี่ย การที่ใครจะมอบที่ดินให้วัดวัดจะรับมอบที่ดินได้เนี่ย ถ้าเกินกว่ากี่ร้อยไร่แล้วนะลืมไปผมก็ไม่ได้อ่านนะ ถ้าเกินกว่า เดี๋ยวก็ เมื่อกี้ข้อมูลก็ลืมเอามา การที่จะรับที่ดินมากๆเนี่ย ต้องได้รับการจัดต้องได้รับการอนุมัติจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ไม่งั้นเขาไม่อนุมัติให้รับที่ดิน นายชวนหลีกภัยอภิปรายมาหลายปีแล้ว บอกว่าทุกครั้งทุกครั้งเนี่ย รัฐมนตรีอนุมัติหมดไม่ว่ากี่ร้อยไร่ อนุมัติหมด ให้เป็นของวัด แต่พอมาวัดธรรมามิการามอะไรเนี่ยของประจวบเนี่ยที่ดินอภัยเนี่ย รัฐมนตรีไม่อนุมัติ สน.เทียนทองอะไม่อนุมัติ นอกจากไม่อนุมัติแล้ว ที่ธรณีสงฆ์นั้นถูกเล่นแร่แปรธาตุ มาขาย คนที่เป็นเจ้าของที่เบื้องต้นกันใน เมียสนอ อุไรวันเทียนทองอะ ต่อจากนั้นก็นำมาขายกับทักษิณ ผมพูดแบบลวกๆยงยุทธ ผู้ที่ไปเพิกถอนคำสั่งของปลัดกระทรวงมหาดไทย ว่าให้ ที่ตรงนี้เป็นที่ธรณีสงฆ์ ยงยุทธบอกไม่ใช่ไปถอนคำสั่งของปลัดกระทรวงมหาดไทยยงยุทธวิชัยเดชก็ติดคุกไป2 ปี ยงยุทธคือใคร หัวหน้าพรรคเพื่อไทย รองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ตบรางวัลจากใคร ทำไมเขาจึงตบรางวัล เกี่ยวกับอันพายหรือไม่ ลูกสนอเทียนทองเป็นเลขาธิการพรรคเพื่อไทย อาจจะมีส่วนซ่อนเร้น ประเด็นสำคัญบางประการเกี่ยวกับอันพาย ว่าต้องเอาลูกกูไปเป็นเลขานะแม้นกูแฉขึ้นมานะ ทำไมสนอเทียนทองถึงไม่ติดคุก ผู้ที่เริ่มต้น ก็เพราะสนอเทียนทองเนี่ย คดีมันหมดอายุความ เอาเถอะมาถึงตอนนี้สรุป ผมไม่โทษใครไม่โทษทักษิณอะไรหรอก เพราะทักษิณก็มีอำนาจก็หมดอำนาจ แต่โทษไอ้ประชาธิปัตย์ เบื้องต้นเลย ถาวรเถนเนียมเคยนั่งรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย ก็เคยจะจัดการที่ดินตรงนี้ ทำไมถาวรไม่จัดการให้เป็นที่เรียบร้อย หรือว่าต่อรองผลประโยชน์ นายชวนอภิปรายมา20 กว่าปีว่าที่ตรงนี้มันไม่ชอบมาพากล ทำไมพวกมึงไม่ไปรื้อ จัดการมันตั้งแต่ต้น ไว้จนพวกนี้ใหญ่โต ขยายพลพรรคไปทั่วประเทศ ถ้าถาวรเสนเนียมประชาธิปัตย์ยึดหลักการตรงนั้นจัดการทักษิณกับเรื่องนี้มันตายโหงไปตั้งนานแล้ว แต่ถาวรเสือกไปเป็นหัวหน้านกหวีด เสือกไปเป็นหัวหน้านกหวีด ปิดการเลือกตั้งพังพินาศจนยึดอำนาจ ไม่ต่อสู้ตามระบบ ลูกพี่ถาวรที่มาเป็นหัวหน้าคสช.แทนที่จะจัดการมัน ไอ้อันภัยที่ตอนนี้สงฆ์นี่ยึดคืนมาเป็นของประชาชนของวัดเหมือนเดิม ลูกพี่มันเป็นนายก 7-8 ปีก็หายเงียบไม่ได้แก้ปัญหาหารากอะไร แม้กระทั่งเขากระโดง ดังนั้นมันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังซ่อนเร้นกันอยู่ทางนั้นพี่น้องเหมือนผมท่านเป็นเบี้ย เป็นลูกไพร่ไล่พลเนี่ย จับต้นเรียงปลายไม่ถูก ถ้าการเมืองมันดีมันเล่นกันตามระบบเนี่ย ไม่ได้วุ่นวายขนาดนี้หรอกแต่นี่มันไม่เคารพกติกา กติกาคือกติกูถ้าพวกของกูผิดกูจะอุ้ม ถ้าไม่ใช่พวกของกูกูจะเหยียบมัน ดังนั้นพี่น้องชาวไทยที่เคารพรักยิ่ง คว้าดิน16ชั้นคว้า15ชั้นดินจงเป็นพยาน ผมไม่ได้มาพูดทำการปากพล่อย หวังให้ใครมาชิบหายให้คนดีๆเนี่ยมันชิบหาย แต่อยากจะมาประจานความชั่วบางสิ่งบางอย่างที่รู้ผมข้อมูลรู้น้อยไปหน่อยเพราะแต่ละวันงานมันมากไม่ได้ค้นอะไรหรอก ก็อยากให้คนชั่วมันหมดไปจากแผ่นดิน หรือถ้าไม่หมดก็อยากให้คนชั่วทั้งหลายได้กลับตัวกลับตนเป็นคนดี มาทำงานชดใช้หนี้แผ่นดินในฐานะที่เคยทำผิดทุจริตมากมาย แค่นั้นจริงๆดังนั้นใครจะหมั่นไส้ใครจะรักผมไม่เกี่ยว ค่ำมาก็นอนหลับกินข้าวได้ใจสบาย เพราะมันว่าง แต่ปล่อยวางไม่ได้ ถ้ายังมีโจรปล้นชาติ ก็หายอำนาจอยู่มากมายอย่างนี้ ผมจำเป็นจะต้องพลีชีพอยู่แถวหน้า บอกกล่าวกับประชาชนทำได้แค่ไหนทำแค่นั้น เอาแค่นี้ก่อนนะครับวันนี้เป็นกำลังใจกันแค่นี้ กับนักรบฝ่ายประชาธิปไตย นักรบผู้ปกป้องความเป็นธรรม ตรวจสอบประเทศชาติอย่าให้คนโกงชาติมันมีอำนาจล้น เหนือประชาชนอย่าให้ปล้นแผ่นดิน เราจะไม่มีอะไรกิน ชั่วลูกชั่วหลาน
Music.